ปวดประจำเดือนหนักมาก แก้ง่ายๆครับ ด้วยการหายใจ ส่วนใหญ่กลัวกลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุข หนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับ และเรื่องเล่าหมอเทวดานะครับ เป็นปกติเป็นประจำเลยแทบจะทุกคลิปเลย ผมจะบอกว่าอาการเจ็บป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ สภาพจิตใจเนี่ยมันเอาไปแล้ว แปดสิบนะครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูแลจิตใจได้ ถ้าเราดูแลสภาพความคิด สภาพจิตใจ สภาพจิตใต้สำนึกได้ อาการป่วยครับมันจะหายไป แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับเป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีนะครับ สุภาพสตรีนะครับจะมีอาการนี้เป็นประจำทุกเดือนนะครับ นั่นคือเวลาที่ประจำเดือนหรือว่าฤดูมาเนี่ยมันจะมีอาการปวดนะครับ แล้วก็ปวดหนักมาก ซึ่งหนักขนาดไหนไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่เคยเป็นผู้หญิง แต่ว่าจากการที่มีประสบการณ์นะครับ เห็นหลายๆคนนะครับ มาตอนที่เราจัดสัมมนาเนาะก็จะมาขอยาแก้ปวดนะครับ บอกว่าเป็นประจำเดือนเป็นโน่นเป็นนี่นะครับ ก็เข้าใจว่าหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เจอหนักๆเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยครับ ผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งนะครับ โอ้โหนี้หนักหนักมากจริงๆนะครับ ก็คือมีงานสัมมนาอยู่งานหนึ่งนะครับ อ่าแล้วผมก็ไปร่วมสัมมนาเนาะนะครับ ผมแล้วก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับ เดินมาบอกผมนะครับ บอกว่าให้ไปช่วยเพื่อนเธอหน่อย ตอนนี้เพื่อนเพื่อนของเธอครับปวดประจำเดือนหนักมากนะครับ นะครับเขามาขอยานะครับ ผมไม่มียานะครับ แต่ว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆนะครับ อ่ะก็ไปดูหน่อย สภาพที่ผมเจอคือสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ อายุน่าจะไม่เท่าไหร่เองเนาะนะครับ นอนขดเป็นกุ้งอยู่กับพื้นนะครับ เข้าใจว่าน่าจะปวดจนแบบไม่ไหวแล้วนะครับ เกร็งแข็งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ทำยังไงดีผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเอายามาจริงๆเนี่ยจะจะปลุกเธอลุกขึ้นมากินยาได้หรือเปล่า อย่างที่บอกครับหลักการของผมเนี่ยง่ายมากก็คือ เวลาที่เราปวดเรามีความเจ็บปวดเราป่วยนะครับ สภาพสภาวะของจิตใต้สำนึกสภาพสภาวะของความคิดเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันเอาอาการป่วยนะครับ มันแสดงออกมาเนี่ย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงครับ ถ้าเราดูแลตรงนั้นได้ มันจะทำให้เราดีขึ้นได้ ตอนนั้นครับผมปลุกเธอขึ้นมาคุยไม่ได้นะครับ ผมคุยกับเธอสื่อสารกันไม่ได้เพราะเรียกเธอไม่ขยับไม่ไหวติงไม่อะไรเลย สิ่งที่ผมทำได้คือป้อนข้อมูลลงไปยังจิตใต้สำนึกของเธอโดยตรงเลย ทำยังไงครับนะครับ ผมก็เข้าไปใกล้ๆเธอแล้วก็บอกว่าโอเคหายใจนะครับ พี่อ่าเขาอายุน้อยกว่าผมนะ แต่ด้วยปกติผมก็เรียกพี่หมดนะครับ ผมบอกพี่หายใจนะครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผมพูดอย่างนี้ประมาณสามครั้งเนาะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะครับ การหายใจนะครับ จะเป็นการเรียกสติ เพราะว่าจิตเรา จิตใต้สำนึกนะครับหรือว่าความคิดต่างๆเหล่านี้นะครับเราสามารถเข้าไปแก้โดยเข้าไปแก้ที่ความคิดโดยตรงนะครับหรือว่าเราสามารถใช้สภาวะสภาพภายนอกหรือว่าร่างกายเนี่ยในการเข้าไปแก้ไขนะครับจิตใต้สำนึกหรือความคิดได้เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ครับผมคุยกับเธอไม่ได้ผมเจาะลงไปไม่ได้ผมก็ต้องพยายามครับให้เธอเนี่ยเปลี่ยนสภาวะเพราะว่าตอนนี้เธอขดแข็งเกร็งนะครับเพราะฉะนั้นอะไรมันก็ไม่เข้าผมต้องให้เธอค่อยๆคลายออกแล้ววิธีการคลายนะครับที่ดีที่สุดวิธีการที่เรียกสติเรียกสัมปชัญญะที่ดีที่สุดคือการหายใจเข้าลึกๆเพื่อให้สมองเนี่ยมันได้รับออกซิเจนให้มากกว่าปกติและพอสมองมันได้รับออกซิเจนมากกว่าปกติสมองส่วนนอกสุดครับคือสมองส่วนของเหตุและผลเนี่ยจะทำงานพอมีเหตุและผลอารมณ์จะน้อยลงพออารมณ์น้อยลงสภาวะไอ้ที่การปวดครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มันเกี่ยวกับความคิดที่เกี่ยวกับความรู้สึกที่เกี่ยวกับอารมณ์เนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยเสร็จแล้วผมก็ค่อยๆใส่ข้อมูลลงไปว่าเวลาหายใจเข้าให้จินตนาการว่ามีแสงเป็นสีที่เธอชอบนะครับค่อยๆไหลไปทางกระหม่อมนะครับค่อยๆไหลไปทางกระหม่อมแล้วก็ตรงไปยังส่วนที่เธอกำลังปวด นะครับแล้วค่อยๆแผ่กระจายออกนะครับช้าๆในขณะที่หายใจออกนะครับให้จินตนาเป็นสีที่เธอชอบน้อยที่สุดนะครับอาจจะเป็นสีดำหรือสีเทาก็ได้เวลาหายใจออกให้อาการป่วยนะครับมันค่อยๆละลายออกมาเหมือนกับควันบางเบาค่อยๆไหลออกมาช้าๆช้าๆหายใจเข้าเป็นลำแสงสีทองหายใจออกให้อาการปวดมันค่อยๆกระจายออกมาเป็นแสงเป็นควันสีดำสีเทาค่อยๆกระจายออกมาในอากาศแล้วกระจายหายไปผมพูดแบบนี้ครับกับพี่สาวคนนั้นกับสุภาพสตรีท่านนั้นนะครับพูดอยู่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับเธอค่อยๆคลายตัวออกช้าๆนะครับพอร่างกายของเธอยืดออกช้าๆช้าๆแล้วสักพักหนึ่งครับเธอก็ลืมตานะครับแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งนะครับแล้วผมก็ถามเธอว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเธอตอบผมด้วยสีหน้างงๆว่าเดี๋ยวก่อนนะโค้ชแค่หายใจเข้าหายใจออกแค่นี้อาการปวดให้จินตนาการว่าอาการปวดมันหายออกไปแค่นี้ก็หายปวดเลยเหรอมันเหลือเชื่อเกินไปหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกครับว่าพอสภาวะความคิดสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจเนี่ยมันถูกทำให้สงบมันถูกทำให้นิ่งด้วยการหายใจเข้าและหายใจออกยาวๆนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันคือการจินตนาการครับระบบความคิดของเราเนี่ยนะครับเราอาจจะคิดว่าเราสามารถที่จะคิดอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันได้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราสามารถคิดได้ทีละอย่างในหนึ่งวินาทีในเสี้ยววินาทีเราคิดได้ทีละอย่างนะครับแล้วก็พอมันหมดเสี้ยววินาทีไปแล้วอีกเสี้ยววินาทีนึงอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งมาแล้วซึ่งมันเร็วมากนะครับเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ในในในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราคิดอะไรหลายอย่างได้พร้อมกันหลายๆหลายๆอย่างไม่ใช่ครับเราคิดได้ทีละอย่างพอเราคิดได้ทีละอย่างครับไออาการปวดโอ้โหปวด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 มากเลยปวดปวดนะครับเราคิดได้อย่างเดียวพอเราเอาอย่างอื่นเข้าไปครับไล่ไอความปวดนั้นออกไปหายใจเข้าหายใจออกหายใจยาวๆหายใจออกโฟกัสที่การหายใจพอเราโฟกัสที่การหายใจเราจะโฟกัสที่การหายใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นในระบบความคิดครับในสมองหรือในจิตใต้สำนึกครับมันจะมีแค่หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกพอมันมีอยู่แค่นี้ครับไอความเจ็บปวดเมื่อกี้ที่จิตใต้สำนึกมันสร้างขึ้นมาโอ้โหปวดปวดเหลือเกินมันจะค่อยๆหายไปแล้วเหลือแต่หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแล้วอาการปวดจริงๆครับมันจะเหลืออยู่แค่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ร่างกายมันมีอาการมีสภาวะแบบนั้นอยู่จริงๆมันจะไม่ได้เกินเลยจากความจริงเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปครับถ้าคุณมีอาการเจ็บมีอาการปวดนะครับ ลองดูครับว่าเอ๊ะเราลองนิ่งๆแล้วเราโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกหรือโฟกัสที่อะไรก็ได้นะครับเราคิดถึงแต่สิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นเพื่อให้สมองครับให้ความคิดให้จิตใต้สำนึกไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องเดียวที่ไม่ใช่อาการป่วยหรืออาการเจ็บปวดความเจ็บปวดของคุณจะค่อยๆทุเลาลงและก็หายลงนะครับแล้วก็หายไปนะครับอย่างน้อยก็ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วอาการเจ็บป่วยครับก็จะแข็งมันก็จะดีขึ้นคุณจะแข็งแรงขึ้นและมีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นและนี่คือเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพของโค้ชจ๋ายหมอเทวดาครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ครับถ้าคุณสนใจอยากรู้รายละเอียดก็สามารถนะครับ inbox เข้ามานะครับหรือว่าติดต่อผ่านทางผ่านไลน์เข้ามานะครับเครื่องหมาย at นะครับแล้วก็ lifeaswish นะครับ L I F E A S W I S H หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอ้อแล้วก็ฝากกด subscribe ใส่กระดิ่งนะครับเราจะได้ติดต่อกันแบบนี้ได้เรื่อยๆและสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ